รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีครับผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุลนะครับทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกๆคนขอเพียงแค่เขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับและในวันนี้นะครับผมและทีมงานอยู่ที่แถวๆเขตหลักสี่นะครับมาอยู่ในเขตของพื้นที่กรุงเทพมหานครกันบ้างเพราะแถวนี้เนี่ยมีคนเห็นเด็กๆเดินเร่ขายปอเปี๊ยะทอดในราคาถุงละยี่สิบบาทตามตลาดนัดหลังเลิกเรียนนะครับสอบถามทราบว่าช่วยคุณย่าขายครับเพราะว่าจะได้เอาเงินเนี่ยไปโรงเรียนไว้ซื้อกับข้าวไว้กินในครอบครัวด้วยเช่นกันครับเพราะตัวคุณย่าเองเนี่ยก็ต้องออกไปขายตั้งแต่เช้ามืดเลยก็เหนื่อยมากแล้วเลยอยากจะช่วยคุณย่าบ้างแต่ก็ยังมีหลานอีกหนึ่งคนหลังเลิกเรียนก็ยังไปช่วยร้านอาหารเล็กๆเพื่อหาเงินมาเป็นค่าเล่าเรียนต่อไปวันนี้มาติดตามเรื่องราวของครอบครัวสังคโบสถ์ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสังคโบสถ์น่าจะใช่หลังนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ มาหาใครครับ
มีใคร มีใครอยู่ไหมครับ
มาหาใครครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาตามหาครอบครัวสังคโบสถ์ครับ
สังกะโบดเอาใครอ่ะ
เอาคุณป้าต้อยป้าต้อย
ใช่ป้าต้อยคนนี้
คนนี้คือป้าต้อยใช่ไหมครับผมบิ๊กนะครับมาจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะป้าต้อย
ใช่ จ้า
เดี๋ยวที่เรานัดกันไว้จำได้ไหม
ได้
แล้ววันนี้เด็กๆอยู่ไหมครับ
เด็กๆไปโรงเรียนอีกสักพักถึงจะมา
สักพักหนึ่งจะมาใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ป้าต้อยทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ ทอดปอเปี๊ยะครับ
ทอดปอเปี๊ยะอยู่งั้นผมขอเข้าไปดูได้ไหมครับ
ใช่ นั่งรอก่อนได้ครับมาได้เลย
โอเคได้ครับเดี๋ยวงั้นป้าต้อยไปเลยครับนำผมไปเลย
อ้าวได้ครับ
โอ้ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้เหมือนปอเปี๊ยะที่ผมเคยกินอยู่หน้าโรงเรียนเลยนี่ครับ
ซื้อสำเร็จมาเลยใช่
ซื้อสำเร็จมาเลย
สำเร็จมาเลย
แล้วอย่างถุงหนึ่งผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
เป็นถุงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อนี่มีรสอะไรบ้างครับคุณป้า
มีรถมีรถสีเขียวนี่คือรถเผือกอันนี้คือวุ้นเส้น
รสเผือก อ๋อสีขาวคือวุ้นเส้นสีเขียวคือเผือก
ใช่ ใช่
โอ้อันนี้คือมาแบบถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับกี่ชิ้นได้กี่ชิ้น
ก็ประมาณสามสิบสามสิบชิ้นก็ได้ประมาณ ห้าถุง
ประมาณห้าถุงใช่ไหมครับ
ถุงละยี่สิบบาท
แล้วอย่างนี้คือเราต้องกวนๆไปเรื่อยๆพลิกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ต้องพลิกไปเรื่อยกันไหม
ผมขอช่วยได้ไหม
ได้เลย
ปกติผมไม่เคยทอดปอเปี๊ยะครับผมเคยแต่ทอดทิ้ง
ทอดทิ้ง
ครับ
ทิ้งทำไมอ่ะ
โอเคข้ามมันไป
อย่าขำสิ
<laughs> นี่อันจริงๆคือมันต้องคนไปเรื่อยๆถูกต้องไหม
หรอ ใช่กันมันไหม้
กลับมาที่หนึ่งถุงในราคายี่สิบบาทอ่าคุณป้าไปขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ยี่สิบบาท ถ้าป้าไปรอบเช้าก็ป้าก็ขายรอบตีสามถึงแปดโมงเช้า
โอ้ตีสาม
ใช่
ตีสามนี่ต้องตื่นมากี่โมง
ตื่นมาตอนห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
เที่ยงคืนทอด
ห้าทุ่มเที่ยงคืนทอด
ตีสองครึ่งออก
วันหนึ่งมีรอบเดียวใช่ไหม
รอบเย็นอีกรอบนึง
รอบเย็นอีกรอบหนึ่ง
ใช่หลานเอาไปขาย
อ๋อรอบเย็นเป็นหลาน
ใช่เราขายรอบเช้าแล้วแล้วหลานๆมันก็บอกกับย่าย่าไม่ต้องไปไปแล้วนะเดี๋ยวรอบเย็นหนูออกเอง
หลานเป็นคนบอกเราเอง
ใช่เขาอยากออกขาย
หนูเป็นลูกสาวของลูกชายย่า
ผมเป็นลูกของน้องชายย่าครับ ตามจริงผมต้องเรียกว่าป้าครับ แต่ผมเรียกว่าย่าเพราะว่าพ่อบอกให้เรียกว่าย่า พ่อเสียครับ แม่ไปมีแฟนใหม่ครับ แม่ก็ไม่ได้มาเลยครับ ผมมีพี่แท้ๆอีกหนึ่งคนครับ
เป็นพี่ของน้องมอสครับ ผมกับมอสอะเรียกว่าป้า ย่าก็เลยบอกให้เรียกย่าเลย จะได้ไม่สับสน
อย่างรอบเช้ากับรอบเย็นเนี่ยปริมาณมันเท่ากันไหมครับ
ตอนเช้าเราจะได้มากกว่าป้าไปยี่สิบห้าถุง
ครับ
รอบเย็นก็บางทีหลานๆแล้วก็ดูบางทีก็ให้ไปสิบเอ็ดสิบสองถุงตอนรอบเย็นนี่เวลามันขายมันน้อย
แล้วเด็กๆไปขายที่ไหนครับคุณป้า
เขาขายตลาดนัดบ้านเรานี่แหละ
เดินไปหรือยังไงครับ
เดิน เดินครับ
เดินไปแล้วอย่างของคุณป้าที่ไปตอนรอบเช้าเนี่ยคือเดินไปเหมือนกันไหม
ใช่ ไม่อะตอนเช้าป้าไปวินมอเตอร์ไซค์
ไปวินมอเตอร์ไซค์
ใช่ขายหมดวินก็รับกลับบ้าน
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
ขายทุกวันแล้วเด็กๆก็ขายทุกวันเหมือนกัน
ใช่ เด็กก็ขายทุกวัน
แล้วเด็กๆเขาไปอะครับเขาไปช่วงเย็นใช่ไหมครับแล้วแบบเขาไม่กลับจากเรียนเขาไม่ทำกำบงกำบ้านอะไรเหรอครับ
ใช่ เขาไปรอบเย็นเนี่ยเขากลับมาเขาก็รีบไปขายก่อนถ้าคนไหนมีการบ้านเขารีบขายแล้วเขาจะกลับมาทำถ้าบางคนหลานๆบางคนมันก็กลับทำมาจากโรงเรียนเลย นั่นแหละ
อืมเด็กๆกลับมากลับมาจากโรงเรียนประมาณกี่โมง
ประมาณสี่โมงมาถึงบ้านสี่โมงใช่
ประมาณสี่โมงแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนไปขายเลยใช่ไหมครับ
ไม่ป้าให้เปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าอยู่บ้าน
เป็นเสื้อผ้าอยู่บ้าน
ใช่
ทำไมคุณป้าอนุญาตให้แบบเด็กๆไปขายครับแบบไม่กลัวอันตรายเด็กๆคุณป้ากลัวไหม
กลัวไหมแรกป้าก็กลัวเหมือนกันเราคนที่นี่คนเขาก็รู้จักหมดว่าคือหลานเราและอีกอย่างหนึ่งเราก็หัดให้เขาไปขายเกิดเขาโตแล้วเนี่ยเขาจะรู้จักว่าเออเราลำบากนะเผื่อเราจะได้เงินแต่ละบาทให้เขาหัดไปขายหัดหาเงินของเขาเอง
ครับ มีประสบการณ์
ใช่เพราะเราถ้าสิ้นย่าไปแล้วเนี่ยถ้าโตขึ้นเขาก็ไม่ลำบาก
รู้จักการค้าขายออกไปขายหรือมีอาชีพของตัวเองได้ก็เริ่มจากเล็กๆอย่างนี้คุณป้าถือว่าเป็นคนที่มีความคิดแบบดีมากเลยนะครับเวลาที่
ใช่ ใช่
น้องๆโตขึ้นก็น้องๆก็จะได้มีประสบการณ์กล้าแสดงออก
พ่อแม่เขาไม่มีแล้วก็เราเป็นคนเลี้ยงเราก็ต้องสอนอบรมเขาให้เขารู้จักลำบากมีความอดทน
ครับผม ครับ
รู้จักใช้เงินรู้จักประหยัดเพื่อตัวของเขาเองถ้าสิ้นเราไปแล้วเนี่ยปุ๊บเขาจะได้ยืนอยู่ตรงนี้ได้เขาจะได้เอาวิชานั้นไปหากินเลี้ยงลำแข้งเขาเอง
จะ โอ้ เป็นคนที่
ป้าคิดแบบนี้นะแต่ใครยังไงไม่รู้เนี่ยบาดจากใจเลยเนี่ย
ครับ ป้าครับแล้วอย่างนี้คือเด็กๆทอดปอเปี๊ยะเป็นไหมครับ
แต่ถามว่าเขาทำได้ไหมก็ทำได้ปอเปี๊ยะเนี่ยมันก็ทอดยากถ้าเขาไม่เข้าใจมันก็จะไหม้เราก็จะเสียของไปเราก็หัดเขาไปทีละน้อยละน้อยแบบเนี้ยใช่
ค่อยๆสอนไปค่อยๆหัดไป
เดี๋ยวเขาก็ต้องเป็นจนได้
ผมไม่รู้นะว่ามีใครแบบเคยถามป้าไหมว่าเอาเด็กมาหากินแบบนี้
ก็ไม่เคยได้ยินตั้งแต่พ่อเขาตายเนี่ยก็ไม่มีนะมีแต่เขาบอกเออหัดเด็กได้ดีมากสอนเด็กให้ดีมากเขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เหมือนอย่างลูกหลานเขาไปเล่นเกมให้มาดูเด็กพวกนี้มั่งเขาหากินเป็นยังไง
ครับ โหถือว่าดีมากเนาะ
เราก็ดีใจนะเราถึงได้บอกกับลูกกับหลานเราว่าทำไปนะใครเขาจะว่ายังไงนะ
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจให้ครับอย่างเดียวยกมือไหว้เขาอย่างเดียวใช้ได้
โห
และเด็กพวกนี้คือไปขายได้หมด
เราฟังแล้วอยากเจอเด็กๆมากเลย
ใช่
หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วเราเอาไปไหนครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เย็นสักพักหนึ่ง
ปล่อยให้เย็นอีกครับมึงประมาณ
อ่าแล้วเราถึงจะแพ็คใส่ถุงได้
อ๋อแล้วแล้วถ้าอย่างแบบสองทุ่มอย่างเงี้ยมันเย็นไปไหม
เย็นไป
อ๋ออันนั้นมันดึกเลยใช่ป่ะโอเคครับ
ดึกเลย ใช่
ก็รู้สึกว่าเออย่าเขาก็เขาก็เลี้ยงมาดี ซึ่งเราก็มีหลานแต่หลานเรายังไม่ได้เท่านี้ เรียกกว่าจะตื่นกว่าจะอะไร ลูกหลานบ้านที่ต้อยสารพัดเขาไปหากินเลยบอกเอาเหอะวันข้างหน้าเนี่ยพวกเองอะสบาย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อันนี้คือที่เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วคือใส่ถุงแบบนี้ถุงละหกชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ถุงละยี่สิบบาท
กำไรต่อถุงเนี่ยประมาณกี่บาท
ได้สิบบาทลูก
ประมาณสิบบาทแล้วทำไมคุณป้าไม่ทำเองทำไส้เองทำปอเปี๊ยะห่อเองทอดเองครับ
ใช่ ไม่ไหวอะลูกค่าอุปกรณ์ค่านู่นค่านี่ค่าแป้งค่านู่นค่านี่มันเยอะเราซื้อสำเร็จมาแล้วเรามาทอดขายได้เลยใช่
รอบตอนเช้าเนี่ยคุณป้าขายประมาณกี่ถุงครับ
ตอนเช้าป้าไปขายยี่สิบห้าถุง
ยี่สิบห้าถุงแสดงว่าตอนเช้าก็จะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
แล้วตอนเย็นนะครับ
ตอนเย็นก็ให้เวลามันน้อยก็ให้หลานไปประมาณสิบถุงถึงสิบสามถุง
ตอนเย็นก็คือได้กำไรอยู่ที่หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบ บาท
ใช่
ในกำไรตอนเช้าอะครับ คุณป้าเอาไปทำอะไรบ้าง
แบ่งส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งเก็บไว้ แล้วก็เอามาเป็นค่ากับข้าวบ้างอะไรบ้าง
ก็คือแบ่งส่วนหนึ่งเป็นค่าน้ำ
ค่าไฟ
ค่าไฟ
ใช่เก็บเอาไว้
แล้วก็มีเก็บเอาไว้ด้วย แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เอามาเป็น
ใช่ ค่ากับข้าวซื้อกับข้าว
ค่า
เพราะว่าย่าขายตอนเช้าครับแล้วย่าปวดเข่าแล้วผมก็เลยไปช่วยย่าขายตอนเย็นครับ
ช่วยย่าค่ะ แล้วก็แบ่งเบาภาระย่า ตอนเย็นพวกหนูจะเอาของไปขายไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าตอนเลิกเรียนมาเวลามันก็เหลือน้อยแล้ว ไม่กลับบ้านดึก
ก็บอกว่าทำไมออกมาขายไม่พักหรอ แล้วก็เขาก็บอกว่าใช้แรงงานเด็กอะไรแบบนี้ มีคนพูดครับ ไม่ได้ใช้ครับ ผมแบ่งเบาภาระย่าช่วยขายครับ ผมก็ไม่ได้โกรธที่เขาพูดครับ
บางคนเขาก็บอกว่าพวกหนูดีกว่าลูกเขาอีก ลูกเขาไม่ทำอะไรเลย ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจในตัวเอง
เวลาได้เงินมาก็อยากให้ย่าหมดเลย เพราะว่าย่าเอาไปซื้อกับข้าวให้พวกผม แล้วก็เอาไปให้ไปโรงเรียนครับ
อ่าแล้วตอนเย็นนะครับที่แบบเด็กๆไปขายเงี้ยได้กำไรมาวันหนึ่งก็ประมาณร้อยสามสิบบาทถูกต้องไหมครับไปขายทั้งสามคนเลยไหม
ถูกแล้ว สองคนเป็นหลักคือเจ้าพีมกับเจ้ามอสใช่เพราะเจ้าทิวเขาบางทีร้านข้าวแกงเขาเปิดเขาก็ไปช่วยขายข้าวแกงแต่ถ้าวันไหนร้านข้าวแกงเขาไม่ได้ขายก็คือเขาก็ไปช่วยน้องเขาขายก็คือไปสามคน
ครับ
หลังเลิกเรียนก็กลับบ้านมาก่อนครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปร้านข้าวแกงครับ ไปช่วยเขาขายแล้วก็กวาดกวาดพื้นถูพื้นครับ ก็เพราะว่าไปหารายได้เพิ่มครับ เอามาให้ย่า แล้วก็เอาไปโรงเรียนเองครับ คือถ้าไปขายกับน้องอะครับ ก็จะได้รายได้ทางเดียวครับ ก็เลยไปขายข้าวแกงครับถ้าวันไหนผมไม่ได้ไปช่วยร้านแกง ผมก็ไปช่วยน้องขายของครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่หารายได้เพิ่มให้ตัวเองแล้วก็ให้ย่าครับ
เขาเรียกว่าเขาไปหารายได้พิเศษนี่คือบอกว่าเผื่อวันไหนย่าไม่มีเขาจะได้เอาไปโรงเรียนย่าไม่ต้องจ่าย
ตอนเย็นที่ไปขายเนี่ยก็เงินก็ส่วนมากก็จะให้เด็กๆไปเป็น
ไปค่าโรงเรียนใช่ไปค่าใช้จ่ายไปโรงเรียน
ค่าใช้จ่าย ค่าโรงเรียน แล้วมีเหลือเก็บกลับมาบ้างไหมครับเด็ก
มีนะย่าบอกว่าเก็บถ้าใครอยากจะมีของอยากจะมีอะไรกันแล้วแต่ให้เก็บเงินไว้แล้วไปซื้อเอาเองเขาจะได้มีมานะ
ๆครับ
เก็บก็ได้ภูมิใจของเขาเราก็ภูมิใจเขามากเลยย่าจะสอนอะไรเขาอะไรเขาเขาก็ฟังแล้วเขาก็ทำตามให้มานะเรียนคือเรียนไปถ้าหากว่าสิ้นย่าไปแล้วเนี่ยพวกเธอก็จะได้ไม่ลำบากให้หัดพึ่งตัวของตัวเองไม่ต้องมาห่วงย่า
ครับ ครับ
ไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเธอลำบากวันนี้แล้วแต่เธอโตขึ้นไปเธอจะสบายเพราะเธอลำบากแล้วรู้จักอะไรแล้วทุกอย่างที่ย่าสอนเนี่ยสอนให้พวกแกได้ดีทั้งนั้นที่สิ้นย่าไปแล้วมึงได้เอาตัวรอดแต่ถ้าชีวิตย่าอยู่มีปัญญาย่าก็จะส่งให้เรียนต่อไป
ครับ
ครอบครัวนี้ลำบากเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆพ่อเขาเสียปุ๊บย่าก็ต้องมาดูแลใช่ไหมคะสอนทุกอย่างแต่เด็กก็นิสัยดีผู้ใหญ่แถวนี้เขาเตือนอะไรก็รับฟังหมดนี่เราเห็นเด็กอ่ะเออเด็กพวกนี้กตัญญูเด็กพวกนี้ไม่เกค่ะเพราะว่าย่าเขาสอนลูกหลานเขา
ที่ย่าสอนว่าให้พวกผมทำมาหากินทุกวันนี้ก็เพราะเวลาย่าเสียไปอ่ะพวกผมจะได้ไปทำกันเองได้ครับ ดูแลตัวเองได้ในวันที่ย่าไม่อยู่ครับ ภูมิใจครับ อยากบอกว่ารักย่าครับ แล้วก็ผมจะจำคำสอนของย่าเอาไว้จนถึงโตครับ
สัญญากับย่าว่าดูแลย่าได้ เลี้ยงย่าได้ แล้วก็ดูแลน้องๆได้ค่ะ
ย่าครับผมสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนครับ ผมจะดูแลย่านะครับ ผมอยากบอกย่าว่าผมรักย่า
และทีนี้ตอนเด็กไปขายเนี่ยคือต้องใส่อะไรยังไงไปขายครับ
เราก็เราก็ใส่ไม้อย่างนี้ที่เราจะห้อย
ครับ
ห้อยให้เขาไปขายให้เขาถือไปขาย
อ่ะทำยังไงบ้างคุณย่าจัดการเลยครับ
อ่าหนูเอาใส่มาเลยอ่าหนูเอามาหนูเอามาเอาถุงมา
ใส่อย่างนี้ อ่ะโอเค มาเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
อ้าวมาใส่มาเลย นี่แนะ
โอเค ใส่ด้านเดียวเนาะ
ใช่ด้านเดียวเลย
ตอนคุณย่าไปขายที่แบบยี่สิบสามสิบชุดนี่ก็คือใส่ในไม้เดียวนี่เลยเหรอครับ
ไม่ไม่ ไม่ย่าไม่ใส่ไม้ย่าจะใส่หม้อเขาย่าทอดไปแล้วย่าใส่หม้อปีเนียมไปแล้วย่าไปหยิบใส่ที่นู่น
อ๋อ ครับ
ใช่
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หาย
นี่ตลาดเหรอเนี่ย ไหนบอกว่าใกล้ๆ
ใช่ไงพี่
ก็ไกลอยู่นะ ตลาดนี่ชื่อตลาดอะไร
ตลาดเคหะ
ตลาดเขต อ๋อ ปกติมีลูกค้าประจำไหม
ลุง ลุงอะ
อ๋อ
ซื้อไหมครับ ซื้อไหมครับ ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอดค่ะ
เอา
ยี่สิบบาทครับ
อันนี้คือแบบเวลาเด็กมาขายนะครับ ก็จะเดินหาลูกค้าเองอะไรเองนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็อันนี้คือมีลูกค้าประจำไหม
ครับป้า ป้าครับซื้อปอเปี๊ยะทอดไหม
ไม่มีลูกค้าประจำก็เดินเร่ขายเลย เห็นไหมครับว่าอย่างน้องมอสเนี่ย จะเป็นคนที่เดินนำแล้วก็แบบเดินหาลูกค้าแบบกล้ามากแบบไม่มีความเขินอายเลยนะ คือเดินหาลูกค้าแบบ
ลุงซื้อไหมครับ
ช่วยซื้อหน่อยครับ
ซื้อบอ
ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเห็นไหมครับน้องแบบกล้าซื้อกล้าแสดงออก
บอ ผมเป็นยัง
อันนี้คือจริงๆคือเป็นข้อดีนะที่แบบว่าเด็กในสมัยนี้ก็คือเขาจะกล้าแสดงออกในการที่เวลาเดินหาลูกค้าเนาะ
ตังไป พี่ครับซื้อปอเปี๊ยะทอดไหมครับ แล้วพี่ไม่ขายไง พี่ครับซื้อปอเปี๊ยะ
เวลาทำอะไรในอนาคตก็จะ ไม่ต้องเขินอายนะครับ ปอเปี๊ยะไหมครับ สวัสดีครับ ช่วยซื้อปอเปี๊ยะไหมครับ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบค่ะ
ก็เห็นความขยันเขาเขามีมานะแล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูรู้จักผู้ใหญ่แล้วก็รู้จักค้าขายคือคือเขาจะเขาจะทิ้งการเล่นมาเป็นการค้าขายเราก็เห็นเขามาตั้งแต่นานแล้วล่ะบางทีขายไม่หมดเราก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยคนเหมือนกันเราให้ความสำคัญเขาเราก็อยากให้เขาเรียนหนังสือโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีอนาคตเขาขยันเขามีมานะ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยอุดหนุนเด็กๆนะครับอุ้ยยังให้ขนมอีกเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
มาแล้วอ๋อขอบคุณครับขอบคุณแทนเด็กๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ป้าขอบคุณครับ
อ่ะ อันนี้เอาไว้กินตอนเย็นนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ เมื่อกี้ถามน้องว่าน้องเคยกินพวกนี้ไหมน้องบอกว่าไม่เคยทานก็เลยว่าซื้อมาให้น้องทานลาบหมู มีแกงเห็ดแล้วก็มียำคอหมูย่างครับ
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็อันนี้น้ำนะครับน้ำอร่อยไหม
อร่อยครับซื้อให้
เนี่ยครับคนจ่ายค่าน้ำอยู่คนนู้นครับ ขอบคุณยังขอบคุณพี่หวานยังขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เห็นถึงความเป็นนักสู้ของคุณป้าต้อยนะครับผมที่มีความรักต่อเด็กๆเนาะวิธีการสอนที่ดีมากๆแล้วก็ความรักที่มอบให้หลานๆรวมถึงเด็กๆด้วยที่น่ารักอนาคตผมเชื่อว่าเด็กๆแต่ละคนก็จะเติบโตเป็นคนที่ดีความรู้ที่คุณย่าให้เรามาในการใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตเราก็จะสามารถเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนดีของสังคมได้นะครับผมและทีมงานนะครับเห็นถึงความเป็นนักสู้ของครอบครัวนี้นะครับก็ขอมอบเงินทุนสนับสนุนให้กับครอบครัวนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปเป็นเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
คุณป้าครับรู้สึกยังไงครับที่ได้รับเงินทุนสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทจากทางรายการครับ
ก็ดีใจนะภูมิใจมากเลยดีใจมากเลยที่ได้เราได้มีทุนตรงนี้เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ป้าจะเก็บเอาไว้ให้เขาเป็นทุนเรียนหนังสือกันทั้งสามคน
ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากส่งกำลังใจให้กับครอบครัวป้าต้อยนะครับผมก็สามารถส่งกำลังใจให้กับครอบครัวป้าต้อยได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับต้องบอกว่าป้าต้อยเป็นคุณป้าที่เป็นยอดนักสู้มากๆใจแกร่งมากๆสอนเด็กได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้านนอกห้องเรียนนั่นเองนะครับในอนาคตต่อไปเด็กๆก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ป้าต้อยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ดูแลเด็กๆได้นานแค่ไหนนะครับเป็นกำลังใจให้กับป้าต้อยกันเยอะนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากส่งข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือว่าอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆนะครับก็สามารถส่งกำลังใจมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากอุดหนุนปอเปี๊ยะทอดนะครับก็สามารถมาอุดหนุนได้ที่ตลาดเขตหลักสี่นะครับหรือว่าที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้ครับผมต้องขอขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing มากๆครับสำหรับใครนะครับผมที่มีเรื่องราวดีๆของคนที่ทำมาหากินแบบสู้ชีวิตนะครับที่คุณเห็นแล้วอยากบอกต่อเขียนเรื่องราวส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่ง นึ่งหนึ่งสองศูนย์ หรือสามารถเข้าไปเขียนได้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักข้อหนึ่งนะครับ ความสำเร็จในชีวิตมนุษย์มีหลากหลาย และหนึ่งอย่างความสำเร็จก็คือ สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้มีพระคุณได้ ขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ ในวันนี้นะครับผมบิ๊กนะครับและครอบครัวป้าต้อยนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณย่ามาก ๆ ค่ะ พวกหนูรักย่าค่ะ
พวกหนูสัญญา โตไปจะดูแลย่าให้ดีกว่านี้
เราจะเอาคำสั่งสอนย่ามาต่อสู้ในชีวิต และจะพยายามเอาปริญญามาให้ย่าให้ได้ครับ
ย่าอยู่กับพวกเราไปนาน ๆ นะคะ น้องภีม
น้องทิว
น้องมอส
หลาน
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 ย่า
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 ต้อย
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 ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
นี่คือมะม่วงแช่อิ่มที่ทำขายอ่ยู่
ใช ใช่ค่ะ
ใช้เวลาสี่คืนกว่าจะได้กิน
เป็นอีกอาชีพปกติแล้วพี่จะรับใส่บาตรออนไลน์ต้องหาอาชีพอื่นทำเพื่อให้แบบมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราต้องดูแลพ่อ
ตอนนั้นก็คือขายบ้านเลย
ใช่มันมีปัญหาไปกู้นอกระบบมาด้วยพี่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงแล้วก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเมื่อกี้
หมดแรงแบบวูบไปเลยเหรอครับ
ใช่ใช่มันจะแบบร่วงไปเลย
ตอนนั้นโทษตัวเองด้วยเหรอครับ
ถ้าไม่เห็นแก่เงินอะตอนแม่พี่ก็ยังอยู่
แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของพี่ลูกตาลนะครับ